Như lòng na hôm nào của giờ là kia bé là một bịt cho videoต่อ Facebook ว่าลิ้นอัตโนมัตินะเขาก็ เตาเกีย Facebook คลิกเกีย Facebook เราหมูซื้อเจนึตื้อปอจอคลิปเลยจอจอดอ Facebook นึจะรีเล่นอัตโนมัติลีเนาะนะ ยาก็จีสาใช้เทียจีสาปูก็รู้สต้องก็นึ เล่นอัตโนมัติลีเนาะนะเขา เล่นอัตโนมัติลงลีเนาะแล้วเนาะเจ ว่าเราอยู่จอเงียกกีนะเทียเขาก็ ตื้อจีต้องการใช้เราหนึ่งจะรีเขียลีนอนลีนะจีว่าเราอยู่จอเงียในกีนะจี พวกนอกูยอ cho bé là một sai hay thìอยู่อยู่อยู่ดีจาเทียตั้งค่าดีจาตอนในเทเลจีเกียอัตโนมัติลีนอนแล้วนะ วันเดชานะเจก็ เต่าหมุดต่อ Facebook นะเจก็เราหมุดต่อพัฒน์ซินแต่นอนแต่เปขี้สองนนะนนะเปขี้นอนนะเจก็จะรีต่อเกียเกียต่อจีนี่อยู่เราหมุดต่อ หน้าต่อนอนนะ เจก็ซื้อเราหมุดต่อป้อการนอนนะเจก็หมูซื้อตัวหนักขอเดีย แต่รู้อัน เดีย การตั้งค่าและควรเป็นส่วนตัวแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวขอน้องนะขอน้องนะแล้วก็ขอน้องนะเดี๋ยวก็ตกเกียร์มันดูซิ แล้วก็เต่าละมุดตาจีเนี่ยอยู่รอเทียเราโตหน้าต่อน้อหน้าต่อน้อหน้าจี ก็เราหมุดเต่าตนหนักขอเกีย การตั้งค่าแล้วนะขอน้องนะเต่าเกียร์ตัวสิยะ แล้วก็เต่าตาแล้วนะจีก็ ชื่อเราหมูนะชื่อเราหมูนะที่เราก็จีตาเต่าเราเต่าลีนะที่เราจีจีเกี่ยวจะขอปตากูยเราหมูเคเราแน่เลยนะ จีชื่อเราหมูตัวป้อดักกันนะนะ ชื่อนะชื่อหมูตัวป้อดักกันนะเนาะยะ ในกันเก่าแล้วนะจีเด็กขอน้องนะขอเตียง ซื้อเลยผู้ติดต่อเนาะนะจีก็เต่าเกี่ยวขอน้องซื้อยะ น่าจี นี่ยอเท่าเราหมูตัวหน้าต่อน้อหรอ แต่น้องนะย้อนเดี๋ยวก่อนซะนะแต่ขอน้องนะอยากแต่ขอย้อนลีนขอน้องอะไรยังมาขอขอน้อยอ่ะนี่แต่น้อง thì có giờ mày tích đó là tao chỉ mày tích là tao đi nó nèแต่น้องนะthì nhớ là dùng nhẹ sử dụngแต่chỉ mà có วิดีโอเล่นอัตโนมัติnó chỉ có ra tàu có sổ nó là có là một tàu tàu cái họ nó nè thì เล่นอัตโนมัตินะนะจะกันnóนะnó là cái nó nè cái nó nè thì có là một tàu kia tàu sử dụng nè tàu kia thâu kia còn đó chỉ nên giờ là một tàu na cần cầu tàu nó lại na thìนี่ giờ là một tàu là khó thì เมื่อ เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตมือถือและ Wi-Fi เนาะนะ เขาน่าจะว่าเราก็รู้สต้องก็ที่เขาตื่นมูต่อ Facebook จะจะคลิปวิดีโอในย้อนแล่นอัตโนมัติเราก็ใช้อะเราก็ต้องการใช้เรา ในจีรีแล่นะเราก็จิตต้องการใช้เราในจีรีเขียเราก็แหละเนาะนะจีก็ Xóอยู่ของnó lọ thì có là một tàu cá thì on nó chỉ hay thì เมื่อเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เท่านั้นเนาะนะเจนใช้เตาเตียก็รู้สึกต้องก็เต่ามุตของnóแล้วเนาะจีก็รู้สึกต้องนึงก็chỉ cho nên giờ lên automatic thầu anh mù nhỏ rồi phải xí nè cái nó nè một cái cần công đã nó chỉ hay thì ไม่ต้องเล่นอัตโนมัตินะนะของน้องนะขอยากกูcho nên một sai nè thìก็เรามาตกเกียร์ตรงนั้นnóซื้ออยากโอเคนี่nóซื้อนะเดี๋ยวเตาละอ่าเดี๋ยวเตาละนะเดี๋ยวกูcho bé là một sai hay thì ก็ต่อยนอตาเลยก็ตั้งค่านอตาเลยก็ดู Facebook นี่ก็เล่นอัตโนมัติเลยเนาะนะเดี๋ยวกูตะก้าเนาะตะก้าเราหมดตัวพวกต่อ Facebook นะอืมจากก็เราจะต่อ Facebook เลยอ่ะนี่นี่ก็ชื่อ Facebook ลีนอนะก็รอลีนออย่ารอรอลีนอลีนอลีนอนะนี่เราจะเตะคอคลิปเราจอดเขา Facebook เนี่ยในจีเขียนนะในจีเล่นอัตโนมัติเนี่ยหายแล้วนะนี่ตรงนี้เต้นนอนเราอย่างก็ที่น่านี่เขาก็ต้องการใช้นะจะก็มาเรียนต่ออีนอซื้อนะนะ
Đa cấu giờ rồi nó xí đa cấu.
นี่ ก็มาต่ออีนอซื้อ นะนะ
Nó lòng đau hình đấy giờ tập lâu lòng đau đau hình giờ tập lâu.
เดี๋ยวเขาก็จี ต้องการใช้นะจี ก็ จีรีซื้อมูละซื้อนะนะซื้อมูจีในตัวละซื้อนะนะนี่จะเล่นอัตโนมัติแล้วนะนี่ตรงนี้นอซื้อนะเจกูอยากให้มันจีลีนอตเปซื้อจริงๆตัวนะ。